ถ้าเรามีสติมันรู้สบายยังไงมันก็รู้ทุกข์มันก็รู้นั่นนะ มัน สุขมันก็รู้ทุกข์มันก็รู้นั่นแหละพูดสบายก็รู้แก่ใจนั่นแหละ เรารู้แก่ตัวเราดีทุกอย่าง ใครจะไม่รู้เท่าตัวเราวะเนาะ เราคิดอะไรใครจะไม่รู้เท่าเราคิด
ใช่
คิดอะไรเราก็รู้ดีนั่น แล้วนั่งภาวนามันสุขตัวเราก็รู้แล้วเนาะ แต่ถึงบอกมันรู้ยังไงเห็นยังไงถึงว่านะ ไม่ใช่ไปวิตกวิจารณ์เนี่ยมัน พอออกจากสมาธิมาโอ้เห็นโน่นเห็นนี่ว่าไปอีกแหละ โอ้มันวิจารณ์ไปตั้งนานแล้วนั่น โอ้ยตายเลยดิ นะ พอเห็นแล้วที่มาถามมันใช่ไหมอีกละแน่ ถ้ามันใช่มันไปรู้ที่จริงเห็นยัง รู้ขึ้นมาก็รู้ มันเห็นมันก็รู้มันเห็นจะไปถามใคร นะมันเป็นต้นมันนี่จะเดินไปนี่กูจะเห็นงูเห็นอะไรมันก็รู้โอ้ไปก็เจองูไหน ทำไมกูรู้ก่อนนั่งภาวนาเห็นงูมา ไปนี่จะเห็นไอ้นั่นนี่นั่นจะเดิน จงกรมกูจะเห็นโน่นนี่นี่นะมันก็ไปเดินจงกรมเห็นอย่างที่มันรู้ที่มันนั่งอยู่นั่นไง นั่น มันเห็น หรือไม่จะนั่งภาวนาโอ้ โยมแปะคิดนู่นคิดนี่อันนี้ก็บอกไม่ได้เดี๋ยวจะไปหาว่าอีกแหละล่วงละเมิดความคิดกันอีกแหละ นะ
บอกได้ครับหลวงพ่อ
เอา
<laughs> ไม่ล่วงละเมิดเลยฮะ
มันล่วงละเมิดนะแต่พูดไปไม่สมควรพูด ฮะมันทำลายจิตใจกัน คิดนู่นคิดนี่คิดไม่ดีเนี่ยนะ นั่นแหละมันรู้แต่มันพูดไม่ได้ นะ แต่จะไปคิดเท่านั้นแหละ <laughs> นะ เป็นอย่างนั้น ยังบอกให้มีสติรู้ถ้าเราคิดอะไรให้รู้ทันไงนะ ทุกคนนั่นแหละบางคนไม่คิดไม่รู้ว่าคิดเรื่องอะไรดุน คิดเรื่อยเปื่อยไปโอ้ยตายแต่จะนั่งภาวนาดูใจไปดันคิดเรื่องนู่นเรื่องนี้คิดไปเรื่องทำไม มันก็เรียกคิดเอาฟืนเอาไฟมาเผาใจตัวเองนะ คิดเรื่องทุกข์เอาฟืนเอาไฟเผาใจตัวเองเลยใจเลยไม่สงบได้ นั่นจะไปคิดทำไมนะ หลวงพ่อจะบอกนั่งภาวนาคิดไปทำไมคิดแล้วมันได้อะไรกลับมา คิดแล้วไปทุกข์หรือคิดไปทำไม คิดแล้วไปทุกข์หรือคิดไปทำไม คิดว่ามันสุขมันมีสุขแล้วมันได้อะไรติดมือมาไหมล่ะคิดแล้ว แล้วจะคิดไปทำไมล่ะ นะ ทั้งที่เรามันสุขมันทุกข์ยังคิดไปรับตามมันอยู่เนาะ ทำไมไม่ดูตัวเองน่ะนะ ทำไมมันระงับมัน นี่แหละคนเราหมด
หลวงพ่อเมื่อกี้ผมไม่แน่ใจตอนที่นั่งผมมีคิดเหรอฮะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน
นะ <laughs> คิดว่าถามหลวงพ่อทำไมหรือคิดอะไรล่ะ นะ
ผมว่าผมไม่ได้คิดนะหลวงพ่อนะ
ไม่คิด แต่วันก่อนคิดก็มี เนี่ย
ตอนนั่งเลยครับหลวงพ่อ
โอ้ยเนาะ มาถามทำไมนะ
ไม่แน่ใจ
รอบหน้าพี่แปะแปะ
อันนี้พยายามศึกษาจริงๆนะหลวงพ่อว่าตัวเองเป็นยังไงอยากจะรู้แล้วเพื่อที่จะแก้ไข
ก็นั่นแหละ
อืม
นั่นแหละนั่นแหละ มันมีเรื่องค้างคาใจเราจะไปคิดมัน
อ๋อเรื่องค้าขายนะฮะ
เรื่องค้างคาใจ
เอาค้างคาใจ
เรื่องค้างคาใจเราจะไปคิดมัน นั่นแหละ เราจะไปคิดมันยังบอกปล่อยใจสบายสบายจะคิดให้มัน เรื่องค้างคาใจอะไรก็ช่างมันอย่าไปคิดให้มันนะเพราะเรื่องอะไรก็อย่าไปคิดให้มัน คือเราตัดขาด ตัดขาดไปแล้วภาวนาเราจะไปคิดให้มันอะไรก็อย่าไปคิดให้มันตัดขาดไปเลย นั่นแหละตัดขาดตัดขาดไปเลย มันได้ทำแน่นอนแหละงานได้คิดแน่นอนแหละ นะ
แล้วเอาอุบายอะไรหลวงพ่อที่จะตัดขาดไอ้
โอ้กับงานที่มันทำอยู่เลยคิดแล้วมันได้ทำไหมล่ะงาน
อ๋อ
คิดแล้วมันได้เงินไหมล่ะ
อืม
เอาอย่างนี้สิ คิดแล้วได้เงินไหมคิดแล้วได้งานไหม
อืม
คิดแล้วมันจบไหมล่ะ
อืมก็ไม่จบ
ก็
งานก็ไม่ได้
กลับ นั่นน่ะสิ
เงินก็ไม่ได้
กลับบ้านกูจะทำมึงแน่นอนตอนนี้กูไม่เอามาคิดกูจะเอากิเลสกับมึงก่อน
อืม อืม อืม
กูจะสู้กับกิเลสก่อน นี่ไม่คิดนั่นให้มาคิด เป็นพิจารณาร่างกายตัวเองนั่น นี่เวลามาทำสมาธิให้คิด ทำสมาธิเวลาทำงานเอางานมาทำนั่นมันจะเกิดปัญญาเกิดความรู้นะ หลวงพ่อเนี่ยถ้าเวลาทำงานหลวงพ่อเอางานนะมาทำ ไม่เอาสมาธิไปทำนะ
อืม
ไม่เอาจิตไม่เอาตอนเราจะทำสมาธิไม่เอางานมาทำนะนั่งสมาธิกำกับดูใจอย่างเดียวนะ
แยกกัน
แต่เวลาทำงานจะเอาใจจ่อกับงานนี่ทำไอ้นู่นทำนี่ทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ทำนั่นนี่ใจมันอยู่กับงานนั่นงานถึงออกมาสวยไม่ผิดพลาด แต่เวลานั่งสมาธิเอาใจอยู่กับสมาธิจ่ออยู่กับสติอย่างเดียวนะ คิดอะไรรู้ทันคิดอะไรนานมันก็ดับนะ นี่วิธีแก้มัน เขาเรียกเวลามันทำนั่งสมาธิเอางานคิดงานบ้านมาทำอ๋อพอเวลาไปทำงานบ้านเอาสมาธิไปทำสับสนวุ่นวายแต่นี้ นะมันก็สับสนเนี่ยจิตเราไม่เป็นสมาธิ คิดปรุงแต่งเรื่องนู่นเรื่องนี้ไป เรื่อยๆไป นั่นแหละเพราะฉะนั้นเราอย่าไปเอา มาทำมันไม่ดีปะปนกัน นี่นะ เพราะฉะนั้นแยกให้เป็นดิการทำสมาธิกับการทำงานมันต้องแยกให้เป็น อย่างนั้นนะอันนี้ถึงบอกว่ามา4 วัน 5 วันเนี่ยได้ 6 วัน 6 วันนี่ได้ นั่งได้นอนได้อยู่ได้กินเนาะ ใช่ไหมเนี่ย ได้นั่งได้นอนได้อยู่ได้กินได้คุยกันเห็นไหม ได้ดูนู่นดูนี่เห็นไหมล่ะ นะแต่ปัญญายังไม่มีเลยคิดไม่เป็น นั่นหลวงพ่อดูเป็นธรรมะนะ แล้วคิดให้เป็นธรรมะนะ นะ หลวงพ่อดูเลยดูเป็นธรรมะทั้งหมดนะคิดอะไรคิดเป็นธรรมะทั้งหมดนะ นะ ไม่คิดให้เป็นกิเลสนะ
อืม
พูดก็ไม่พูดเลยเป็นกิเลสพูดเป็นธรรมะนะ นั่น เราถึงมาเสียท่ากิเลสมันนะ ไม่ได้แล้วเราจะเสียท่ากิเลสมัน จะบอกว่าโอ้เข้ามาเนี่ย ได้ คือบุญให้ทาน ได้รักษาศีลได้ให้ทาน แต่ภาวนายังไม่เกิดนะ บุญจากภาวนายังไม่เกิดเลย นะแต่อย่ายอมแพ้มัน
4-5 วันนี่เหรอท่านหลวงพ่อ
5 วัน 6 วันต่อไปก็ยังไม่ได้นะ
ทริปหน้ายังมีหลวง
ชุดหน้าอีกเหรอ โอ้โห ยังรอคอร์สหน้าอีกเหรอ
ต้องไปซ้อมก่อน
เออเหรอ
อ่า
ซ้อมก่อนเนาะ
ไปซ้อมก่อน
ซ้อมก่อนมันต้องมีอีกเนาะ
ซ้อมมันต้อง ซ้อมหลวงพ่อต้องซ้อม
คอร์สหน้าต้องมีอีกเนาะ
ใช่เดี๋ยวซ้อมก่อนขออนุญาตไปซ้อมก่อน
ซ้อมก่อน แล้วอย่างนี้ด็อกเตอร์ว่าเขาไล่มหาวิทยาลัยเขาบ่ให้เฮ็ดยังก็อยู่ ตามยาวห้อง แก้ไขปัญหาจังซี่
ครับ
แก้ไขปัญหาว่าที่นี่มันที่ของ โยมหม่องถวายวัด ที่อาตมาสิสร้างบ่สร้างเรื่องอาตมาหรือพามาถามผมไปสร้างบ่สร้างเรื่องผมบางที่ผมมาสร้างก็ได้ผมมาฟังซื้อ
ครับ
แก้ไขปัญหาตัดต้นนี้เขาจะว่ามากวนที่โยมหม่องบ่เป็นที่ของชาวบ้าน
ครับ
ที่โยมหม่องได้นี่โยมหม่องเพิ่นถวายก็เว้าท่านก็จบเรื่องเนาะ
ครับ
ให้มีปัญญา
เพิ่นก็เคยชี้แจงแบบนั้นอยู่
ขนาดมันนี่มันโยมหม่องนี่เพิ่นสิถวายพระพระสิสร้างเรื่องของพระเนี่ย พระบ้านเรามาเกี่ยวเดียวกัน
ครับ
นี่แหละตัดปัญหาเนี่ยมันชาวบ้านเพิ่นอยู่กับพระว้ายพระก็เพิ่นอยู่กับชาวบ้านดิ นี่คนบ่มีปัญญาเลยเนี่ย
แต่ว่าที่
นะ โยมมองกันนี่ที่ของผมนะ ผมถวายวัดท่านจะอยู่หรือไม่อยู่ท่านจะสร้างหรือไม่สร้าง นี่ท่านยังไม่สร้างเลยคนนี้ท่านมาพักกับบางที จบจะได้นี่ไหม ไม่ใช่ที่ชาวบ้านกันนะเนาะเนี่ย วิธีแก้ก็ไม่ยากเลยนะเนาะ มันใช่ไหมไม่ยากนะนี่มันที่ของไม่ใช่ที่ของพวกชาวบ้านเอ้ยที่ของสาธารณะเขาจะเอาชาวบ้านมาประชุมกัน ถ้าเป็นป่าช้า และที่สาธารณประโยชน์ อันนี้ชาวบ้านเขาประชุมอันนี้เป็นที่ของส่วนบุคคล
มีโฉนดมีอะไร
มีเขามีสปก.
มันก็ ครับ
นั่นชาวบ้านจะมายุ่งยังไงเนาะ
ไม่น่าได้
ยุ่งไม่ได้นะ
ใช่ครับ
นั่นแหละเราก็แก้ปัญหาจะบอกชาวบ้านชี้แจงเข้าไปเอง
นั่นสิ
ไม่ปฏิบัติธรรมเนี่ยมันโง่นักหนาจะไปให้พระจะมาร้องเรียนแล้วจะไปให้เขามาออกไป อันนี้บอก ยังเป็นวัดไม่ได้หรอกอาตมาก็ยังไม่มั่นใจหรือผมยังไม่มั่นใจ จะอยู่หรือไม่อยู่ก็บอกไปงี้สิใครจะมาว่าเราสิเนี่ย นะ นี่วิธีแก้ไม่ง่ายนี่เขาเลยปัญญาไม่มี ไอ้คนก็โง่ทั้งบ้านทั้งเมืองอยู่แหละ ปัญญาไม่มีนั่นเนี่ยนะ ที่ไม่ที่ของโยมหม่องเขา นี่ท่านโยมหม่องเขาถวายอาตมาแล้ว แต่อาตมาจะสร้างเรื่องสร้างเรื่องอาตมาแต่อาตมายังไม่มั่นใจยังไม่สร้างหรอก นี่เวลามาก็จะพักอย่างนี้ เพราะอาตมาก็ไม่มีทุนจะสร้าง ถึงจะออกใบรับรองอาตมาก็ไม่รับ จะออกวัดอาตมาก็ยังไม่รับ จะเป็นทะเบียนวัดอาตมายังไม่รับ รับไม่ได้เพราะไม่มั่นใจจะอยู่หรือไม่อยู่ นี่มันจะข้อไหนมาเถียงเราจะไล่เราอย่างนี้ไงเนาะ นี่แหละ พอเราไม่มีปัญญาจะไปโต้ตอบเขาไม่คุยเขาอธิบายเขาฟังก็เลยโง่กันทั้งบ้านทั้งเมืองอยู่นี่นะฝ่ายนั้นก็โง่ฝ่ายนี้ก็โง่ เห็นไหม ที่ของโยมหม่องนะ
มันมีสิทธิ์ที่จะทำอะไร
เอ
ได้อยู่แล้ว
เขาจะยกให้วัดเลยก็มันติดตรงเขาเนาะ
ครับ
ที่นี่ นี่ชาวบ้านจะมายุ่งทำไมไอ้เจ้าคณะตำบลอำเภอจะมายุ่งทำไมเราก็จะบอกเรายังไม่สร้างเนี่ยตัดปัญหาไปสิ ยังไม่สร้างนะ จะอยู่ได้หรือไม่ได้อีกเรื่องนึง ถ้าอยู่ได้จะสร้างจะออกใบสุทธิหนังสือสุทธิ ทางวัด อันนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลย มันโง่กันทั้งนั้นเลยนะ ไอ้พวกที่ขึ้นมาสอบสวนมันก็โง่ของมันอีกแล้วมันไม่ถามหานะ พวกชี้แจงให้มันฟังไปสิ